โห I need 어, 하, 저 그 따뜻한 거 그 기계 언제
ของกามินจะมาวันที่แปดเดือนแปดเดือนหน้านะคะเพื่อนๆรอรอมาซื้อกับกามินนะคะแปดเดือนแปดนะ
그 따뜻 한 거 언제 사주세 요?
กามินถามว่าเมื่อไหร่จะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้กามินสักทีคะ
คะ ซื้อแล้วแต่ยังไม่
ซื้อแล้วแต่ไม่ได้ติด
사줬는데 안 설치 안
아, 찡?
นี่ วันนี้พี่สั่งเพิ่มอีกสี่ตัวนะน้อง
그래 서 오늘 네 개 더 사가지고
네? 그 네 개 다 어디서 <laughs>
เดี๋ยวจะไปติดตั้งที่
เดี๋ยวจะติดให้สี่ตัวเลยบอกไป
ไปตั้งไปซื้อไปตั้งโชว์เฉยแต่ไม่ได้ติดตั้ง
เออ
아, 팝콘, 팝콘, 가멘, 가멘. 아, you, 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 팝콘.
เออ
พักจริงนะเว้ย
เอาเปลี่ยนเสื้อมาย้ายเสื้อมาให้เสื้อให้ใส่
อืม
แล้วขายให้กามินขายต่อ
เฮ้ยเออโฟกัสคนบอกว่าสีขาวหมด
สีขาวหมดก็ไม่ขายค่ะแล้วขายแค่สองสี
คาเฟ่อะไรมาอร่อยป่ะ
นะ
บ่อยอ่ะ
카페 very อร่อย
อืมกินอีทคาเฟ่เหรออีทคาเฟ่
อร่อยเหรอกินอะไรมากินอะไรมา
อาหารเหรออร่อยไหม
Beef, beef, 어, เกาลัด เกาลัด
เกาลัด
วิเกาลัด
Beef เกาลัด and spaghetti and 어, 오징어 튀김. 오 징어, 오징 어,
เกาลัดมันอยู่กับสปาเกตตี้ได้ยังไงวะ
อะไรเกาลัดปะ
ปลาหมึกปลาหมึกทอด
อ่ะช่วงช่วงนี้
오징 어.
สัมภาษณ์หน่อยช่วงนี้สัมภาษณ์ให้หน่อย
อ๋อไม่ใช่เกาลัดแต่เป็น
สัมภาษณ์หน่อย
เกาลัด
มันมันทอดมันเทศทอด
อ๋อมันเทศทอด
오징 어 프라이드.
ปลาหมึกปลาหมึกโอจิงหงอนี่แปลว่าปลาหมึก
오징 어.
โอจิงเหาะ
กูจำ
오,예,
ปลาหมึกเห
ขึ้นใจ
야, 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 야,오징 어.
รอโอจิงเหาะ
กูจำขึ้นใจเพราะเวลาได้ยินตอนตีสองตีสามมึงต้องหาโอจิงหงอให้ได้นะเว้ย
오 징어.
โอจิงเหรอเหรอชอบกินโอจิงเหรอเหรอ
เออตอน อืม
แล้วเคยกินโอจิงเหรอแห้งไหม
가면 첩 오징어.
ยังเลย
ปลาหมึกปลาหมึกแห้งมีมีเป็นตับไหม
오.
ได้ด้วยเหรอโอ้พอดมปุ๊บสำลัก
아, 아니 너무 깊게 deep하게 들이마셔가지고 일단 향이
อ๋อ
เมื่อกี้สูตรเยอะไปนิดนึง
อืมอืมไม่ควรไปสูตรตามนะครับ
지 금 아, 아직 나 시작한지 몰랐. 잠깐만 여러분 지금 뭘 파고 뭘 팔고 있죠?
ตอนนี้เราขายอะไร
จะเข้าใจไหมล่ะอะไรนะ
ตอนนี้เราขายอะไรอยู่นะ
ตอนนี้เรากำลังขาย washing machine อยู่
นี่
아, 찡매찡 뭐 하나.
โอ้โห
อ่ะแบ่งกันน้ำหนักจะได้ขึ้นหน่อย อืม
<laughs>
สี
สี
Why?
ขาวหมดแล้ว
ขาวเติมแล้วนี่นี่นี่อันนี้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 เวลี่หอม อันเนี้ยอันเนี้ยหอม
หอม
음!
หมดแล้วเติมแล้ว
โจกึมโจกึมโจกึมพอ
조금 양양양. 오! 아니 찡찡 폼.
หอมไหม
อะไรทำงานอยู่กับเพื่อนเครื่องซักผ้า
ไม่ได้ทำแอร์
นี่
ไหน ปิดสิวะเออ้
เอาโอ ย หล่อไหม
โอเคเอาใครอยากได้สีอะไรกดเลยสีขาวมาเติมเรียบร้อยแล้วนะคะราคาแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้น
หล่อ
ขอขอข้างหลังขออีกรุ่นหนึ่งได้ไหมคะรุ่นนี้ขายขายดีแล้วเดี๋ยว
อ่ะโอเค
นี่ you know today have washing machine very ถูก